มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ส่งต่อกำลังใจและความห่วงใย สู่ผู้ป่วยและผู้กักตัวโควิด สิบเก้า ทั้ง ยี่สิบ อำเภอของจังหวัดเลยและหนองบัวลำภู มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด มอบน้ำพระพุทธมนต์และแก้วมังกร ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคุณชาญชัยวังคีรี ผ่านพระมหาพิศิษฐ์สิริปัญโญ เจ้าอาวาสวัดศรีสุมังคลาราม จำนวน สามพัน กิโลกรัม ให้สัสดีจังหวัดเลย และสัสดีจังหวัดหนองบัวลำภู นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ป่วย และผู้เสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ถูกกักตัว ทั้ง ยี่สิบ อำเภอในพื้นที่จังหวัดเลยและจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ตลอดจนเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ให้สามารถผ่านพ้นสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ไปให้ได้ เพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วที่สุด ทั้งนี้หน่วยจะได้ปฏิบัติภารกิจภายใต้เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบก ปกป้องประชา ในการดูแลประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพในพื้นที่ต่อไป
ให้ผู้บัญชาได้ไปตรวจเยี่ยม ตรวจ แล้วก็ไปเยี่ยม ที่พักคอยคนป่วย อพลได้เตรียมพื้นที่ที่ทางด่านซ้ายด้วย รพก็ไปเตรียมพื้นที่ให้ผู้บัญชาไปเยี่ยม